โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
ไม่ยังถอดรองเท้าครับผมเท้าจะเปียกเดี๋ยวเป็นไง
เออ อ้าวโอ้ยคือน่านหอดแต่กูจีรอดวะนี่
เจอแล้ว
ฮะ
ลง
ถึงแล้วบ่ เอ๊ะ บ้านอยู่ไสวะ บ้านบ่าวอุดรอยู่ไสน้อบ่แม่นมองนี่บ่วะก็สิแม่นล่ะหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม โอ้ยมันบ่แม่นแล้วมันต้องเปลี่ยนป้ายแล้ว บ่าวอุดรสาวอุดรรีสอร์ทตัวเนาะยินข่าวว่าเฮ็ดธุรกิจรีสอร์ท ต้องการหุ้นส่วน มือนี่ละรวยมือนี่รวย
แน่ใจบ่ ฮะ
มั่นใจ
ว่าสิมาเฮ็ดธุรกิจ ร่วมกับผม ฮะ
แน่ใจ
เอาอยู่บ่ ธุรกิจผมบอกเลยบ่ธรรมดา
มั่นใจจังใดก็ รวย
ระบบผม luxury บอกเลย built-in ทั้งหลัง
สไตล์ไหน
สไตล์ยุโรป
สายยุโรปพร้อม
โอ้
น่าสน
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 บอกเลย
พร้อมลงทุน
ระบบผมเอาไม้มาลงประตูไม้สักอย่างดีไม้สักทอง
หายากนะเนี่ย
หายากบอกเลย บานหนึ่งเป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้าน
วัดโท
แค่ประตูนะเนี่ย
แค่ประตูนี่เป็นล้าน
รวมหน้าต่างห้องนงห้องน้ำนี่แค่นี้ก็10 ล้านเลย
10 ล้านโอ้โหหลังละ10 ล้านแบบฮารูฮาราเลยใช่ไหม
หลังคาผมสั่งตรงมาจากอิตาลี
อิตาลีด้วย ลงทุนเดี๋ยวก่อนพาไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวก่อน มีรีสอร์ทอีกอย่างหนึ่ง
มีอะไรอีก
มีบาร์นั่ง drink
มีบาร์นั่ง drink พร้อมครบวงจร
พร้อมไปดูหรือยังฮะ อยู่กับผมไม่ต้องเดินมีรถรับส่ง
มีรถรับส่งพร้อม โคตรฮารูฮาราเอ๊ะ
นี่ฮะรถรับส่งอย่างดี
รถรับส่ง
ขึ้น
แม่นหวะ โอ้
นี่เป็นไง
นั่งยังไงล่ะ
ยังซี่แล้วนี่
ฮะ
เป็นไงไปตัวเฮา เป็นไง
โอ้ยยังวะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
ไม่ยัง
มันมีคว้างน้ำนี่เห็นบ่นี่
ไม่ใช่ปัญหากับรถผม ไม่ใช่ปัญหา
ยังไง
จอดครับผม
จอดปุ๊บ
ถอดรองเท้าครับผม
ถอดรองเท้า
ถอดออก
ถอดเลย
รองเท้าจะเปียก เดี๋ยว จับเอานี้ไปฝั่งนี้ ถือ มานี่เป็นไง ไป
ฮะ
นี่เป็นไง อ้าวพอ นี่ขึ้นต่อ เดี๋ยวผมพาไปหาผู้จัดการขึ้น นะ เป็นไง รถเปียกไหม
ไม่เปียก
รองเท้าเปียกไหม
บ่เปียก
นั่นไงนี่แหละไม่ใช่ปัญหาผมบอกแล้ว
ตีนกูเปียก
ไป
โอ้ย รีสอร์ทหามโอ้ยคือน่านหอดแต่กูจีรอด
เจอแล้ว
ฮะ
ลง
ถึงแล้วบ่
นี่ครับผม
ฮะ
เห็นไหม